ควบคุมความดันโลหิตระดับน้ำตาล ควบคุมระดับไขมัน การควบคุมอาหารงดสูบบุหรี่งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะคะ 5 แนวทางปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของโรคไตของเรานะคะ ถ้าเราไม่อยากฟอกไตล้างไตนะคะ เราจะต้องดูแลควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติค่ะ ข้อแรกที่ควรดูแลนะคะ นั่นก็คือควบคุมความดันโลหิตค่ะ ให้อยู่ในช่วง 120/80 จะดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสูงเกินไปนะคะ ก็ไม่ควรสูงกว่า 140/90 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตของเราได้ค่ะ สิ่งที่ 2 ที่เราควรดูแลนะคะ นั่นก็คือระดับน้ำตาลค่ะ ระดับน้ำตาลก็ควรดูแลอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ตัวแรก FBS นะคะ ตัวที่เราเจาะปลายนิ้วค่ะ เจาะตอนเช้าหรือว่าเวลาเราไปพบคุณหมอแล้วอดอาหารไปแบบนี้นะคะ ก็ควรควบคุมให้อยู่ในช่วง 80 ถึง 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ ตรงนี้และอีกหนึ่งค่าที่ควรดูแลนั่นก็คือค่า HbA1c นะคะ หรือว่าค่าน้ำตาลสะสมค่ะ ตรงนี้คุณหมอคะจะตรวจจากเลือดของเรานะคะ ในระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นค่าที่เราหลอกคุณหมอไม่ได้ว่าในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยเราทานอะไรมาบ้างนะคะ ค่านี้ควรดูแลควบคุมให้ไม่เกิน 6.5% นะคะ ค่านี้ก็คือเป็นค่าที่คุณหมอจะจ่ายยาให้เรา ถ้าเกิดว่าค่าน้ำตาลปลายนิ้วของเรานะคะ FBS ของเราต่ำอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว แต่ค่า HbA1c ของเราสูงนะคะ สูงมากกว่า 6.5 คุณหมอก็ยังคงจ่ายยาให้คุณต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องดูแลกันต่อเนื่องนานๆนะคะสำหรับค่าน้ำตาลค่ะ และค่าที่ 3 ที่ควรดูแลนั่นก็คือควบคุมระดับไขมันนะคะ ก็จะมีค่า LDL ไม่ควรเกิน 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ และค่าที่ 2 ไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ไม่ควรเกิน 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ และอีกหนึ่งตัวที่ควรดูแลนั่นก็คือ total cholesterol หรือคอเลสเตอรอลรวมนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ควรเกิน 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ และข้อที่ 4 ค่ะที่เราควรดูแลนั่นก็คือในเรื่องของการควบคุมอาหารค่ะ ไม่ใช่แค่งดการทานหวานจัดมันจัดเค็มจัดอย่างเดียวนะคะ เราต้องควบคุมและก็ในเรื่องของปริมาณและก็กลุ่มของโปรตีนนะคะ ต้องทานให้เหมาะสมกับระยะไตของเรา เหมาะสมกับน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเลือกทานแต่โปรตีนคุณภาพดีทานปลาก็แล้วไข่ก็แล้วแต่ปริมาณเยอะอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ไตก็ทำงานหนักเหมือนกันนะคะ เราต้องเลือกทานให้เหมาะสมนะคะ ทั้งกลุ่มของพวกผักผลไม้ก็ตามก็ต้องทานให้เหมาะสมด้วยเช่นกันค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ นั่นก็คืองดสูบบุหรี่งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะคะ ยิ่งเราสูบบุหรี่มากเท่าไหร่ ยิ่งดื่มแอลกอฮอล์มากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเป็นตัวที่ทำให้ไตของเรานั้นทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อนั้นก็จะยิ่งทำให้ค่าไตของเรานั้นลดลงเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่อยากฟอกไตล้างไตนะคะ อันนี้ก็เป็น 5 วิธีง่าย ๆนะคะ ที่เราจะต้องไปปรับพฤติกรรมของเราเพื่อที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ที่ค่า GFR นั้นต่ำกว่า 45% ค่ะ เราจะต้องดูแลเข้มงวดเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ถ้าคุณไม่อยากฟอกไตล้างไตนะคะ ค่าไตของเราดีขึ้นได้นะคะ ลองปฏิบัติดูนะคะ ถ้าอยากจะให้อ้อมแนะนำเป็นพิเศษ แนะนำเป็นส่วนตัวให้เหมาะกับค่าเลือดของเรา เหมาะกับส่วนสูง เหมาะกับน้ำหนักของคนไข้นะคะ ก็แอดไลน์มาที่ LINE @aomsarinee ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ